เห็นว่าซั่นเป็นที่แล้วว่าซั่น
เดี๋ยวเด้อนี่ เดี๋ยวผมถ่ายนี่ก่อน
ทั้งเมาเราเนี่ยเออท้ายไป
เนี่ยงวดนึงเราเขียนไว้
ถ่ายไป
โฆษณาไป
เราได้เก้าห้าหก
ฮะ
งวดนึงเขียนไว้
งวดว่าหัน
เออ
ของเราดิ
เก้าหกห้าเก้าหกห้า
เออเก้าหกห้านี่เราเขียนไว้เลย
เลยเขียนไว้
งวดนี้เขียนไว้อีกแล้ว
บ่สั้นเลยลืม
เก้าหกห้า
เออ
เอาเอานี่ละ
โอ้ย
อาจารย์ไงเนาะ
บ่ เฮ็ดเฮ็ดซะเฮ็ดกดเฮ็ดหยังอยู่นี่ครับอ้าวบ่
นี่นี่เขาเรียนตัวนี้สิว่า
เอาก็เฮ็ดนี่ละ
สิบวชเนี่ยเดียวอยู่มา
เอาไปอ่านดูดิ
ก็มาไว้โต
โอ้
ว่านี่เราเขียนไว้แต่ก่อนปีใหม่
เดี๋ยวนี้
หึ
ห้าศูนย์สาม เก้าสองล่าง แปดแปดพิเศษ
เออ
งวดงวดนี้บ่งวดนี้
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้
เขียนไว้ใส่บัดนี้นะอ้าว
นั่นเนี่ยฟ้าผนังนี่
ได้จักงวดแล้วตั้งแต่เฮ็ดอยู่นี่
สาม
สามงวดแล้ว
สาม
ถามว่า
เปิดผมคือจังบ่รู้ของเขามานี่นะ
อยู่ไหนคนดังมันก็ยุ่งที่ละคอยทุ่มอยู่น้ำสามแก่วันที่ละ
เออ
โอ้ยบอกว่าปิ้งหัว
งวด
เออ
เอางวดนี้เราไปหาเขาอยู่เลย
บ่ ผมว่าว่าหันเขากับเขาคือกันเขียนไว้ข้างฟ้านี่บ่
นี่นี่
นั่นเด็
เบ้
นั่นเด็
เขียน
โอ
เขียน
ไปหัน
เราเขียนไว้
เขียนตะกอ้น เลขออกมือนึงเราก็มาเขียนไว้แล้วก็มาออกเก้าหกเนี่ยเก้าหกก็มีนั่นนี่
พอหลีออกปั๊บเขียนปั๊บเลยดิ
เอาคือโชคเถอะงานเขามาวัด
ให้ออกก้อนเด้อว่าสันออก
ครับ
บ่ให้ออก
อ่า
ให้ออกก้อนอาจารย์ใครซะต่อว่าสันเขียนไว้ก้อนรุ่นเนี่ย
<laughs> อันนี้อาจารย์หยังกะสัน
ฮะ
มวยพ่อขาน
เอาพ่อขานพ่อขานเลขพ่อขาน
พ่อขาน
สายอาจารย์ตอนแมว
เออ
บ่
เออพ่อขาน
เลขพ่อขานเขาสามงวดแล้ว
พระขันตอนแมว
สามเก้าสามหมดเนี่ย
โอ้ที่ว่า
สองสองสองงวดสนอก
อันว่า
งวดก่อนกับงวด
เอองวดก้อนกับงวดบางหันเรียงงวด
เออ
เออ
เรื่องงวดเลยงวดนี้ให้อีกแล้ว
เลี้ยงว่าตัว เดี๋ยวนี้
นี่นี่
งวดนึง
เอาได้ได้มาก
คิดว่า
เราเขียนนั่นเก้าห้าหกมันก็เข้า
ได้เอา
ห้าศูนย์ศูนย์ห้านี่
เก้าหกด้วยแล้วให้
มาเต็มตัวเลย
ผมซื้อเลขสามประตูแม่นหมดมาถือ
คือให้
เออ
ห้าศูนย์สามเต็มเลยเต็มเป่า
งวดนี้นะ
เลขล่างเก้าสองแต่เลขพิเศษมีแปดแปด เท่านั้น
โอ้เบิ่นเท่านั้น
แค่นี้
ตัวว่าต้องซื้อเพราะว่าตัวมันคนประหยัดเงิน เออว่าต้องซื้อ
<laughs>
ซื้อเลขข้างบ่ประหยัดดิ
ฟังเสียง บ่หลานนี่มันจังที่ละบักนกนี่
ซื้อเลขบ่ประหยัด
อัน ได้บ้าได้มากได้บัดนี้เลยฝันบอกให้เพิ่นมาบอก
โอ้ยฝันยังไงเลขวิเคราะห์
แต่มันเข้า
คนเก่งเลขวิเคราะห์
<laughs> คำนวณ
คำนวณเลขคนคำนวณ
โอ้มีมีสูตรคำนวณส่วนตัวไปพร้อม
มีสูตรคำนวณก่อนหน้านี้แล้ว
อืม
ยศเด้ออาจารย์ใครเจ้าจะเฝ้าออกให้ผมออกก่อนเพราะวางสิดิ
โอ้ ครับ
เขียนไว้ตามฝาเลย
ออกออกก็
เป้าตามเป้า
ออกของอ่าวเต้
หลอกไม่ดี
ออกจางๆเลย
จางตัว
โอ้
นี่ให้ออกให้แน่นี่นี่โพดไปทั้งไหนกับโพดไป
โอ้ ที่ที่เขามาเฮ็ด
พ่อขานนี่แล้วสั่น
เฮ็ดให้มันแล้ว
มาเฮ็ดนี่ มาเฮ็ดมาเฮ็ดกุฏิให้
เออเป็นการทำบุญบ่ได้อันนั้นดอก
ให้วัดนี่ โอ้ แต่ให้เลข
ราคากับปกติ
แต่เลขให้เขาตลอด
เขาเที่ยวนี้แห้งจัง
แห่งสิจังเงินบ่
เพอเพอคันบ่บนกระล่างนี่นะกอมสิเนี่ยคันมันเข่าสองเที่ยวโอ้ยซุ่มลูกนี่
บ่ถือคือเก่าของข่อยบ่มักน้ำเจ้าเด้
<laughs>
ให้สิถือน้องเนาะ
โอ้ย
ผู้ผู้มักผู้บ่มัก
เออ
มันสวนทางกัน
เออ ครับ
การการเดินทางมันจะสวนทาง
ข่อยก็เป็นอาจารย์คือกันเนาะ
แม่นเอา นักแชร์นี่คนคนคนบ่มักเลข ก็ไปส่งทางอื่น
เออ
นี่อ่ะ
อ่าแต่คนมักเลข ฟังไว้ซ้ำนี่
อี เบิ่งแน่เบิ่งแน่อีอีนั่นจะมามืออีกสามมือทั้งหนามันจะมา
นี่แหละแต่ว่า
อีอีอีแม่ยิ่งอีมัน
อืม
อียุกยุกเออแม่
มาหาพออยู่มื้อนั้นนะนวล
โอ
ยายยุกกุดจับเนี่ย้
เนี่ยกูจับว่าเขาเลยนี่
บ่ต้องไปเอออีกูจับ
บ่
บ่ต้องไป อาจารย์ใครมือนั้นเล่าไปบ้านน้องเจ้าตัวบ่ต้องเอามาเอาเนี่ยมาเอาน้องพอนี่
พอพอมันออกสองงวดซ้อนแล้ว
เออ
นี่งวดงวดที่สามนะที่เสียหายบ้านบ่นี่
โอ้ยเห็นพอเห็นพออยู่สั่นเขาว่าน่ะเห็นพอ
ยายกุดจับไปท่านเดอันนี้ตัวแดงๆนะ
บ่เห็นแต่คุณแม่จุนี่ตลอด
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปทายไปอยู่
เออ
เดี๋ยวสิเข้าไปให้
แต่มันถืองวดนี้พอสิดังซะบ่
บ่
เดี๋ยวเบิ่ง
ดังดังมาแต่โดนพูนแล้วตั้งแต่งวดแรกแล้ว
ก่อนหน้านั้น
ก่อนหน้านั้นอีกเดี๋ยวผมไปเบิ้งว่านี่
อ่า
พ่อเขียนไปจังได
เออ
พี่น้อง เอฟ ซี ผมแฟนซองผมสิได้เบิ้งรู้เรื่อง
นั่นนั่นนั่นฝาผนัง
เออ ปฏิบัติตัวกันเนาะ
เขียนไว้หันมันหกหนึ่งสี่ เออแต่ว่าบอกเขามันห้า
อันนั้นเราเขียนตั้งแต่วันที่สิบหกธันวาคมนี่เลย
เปิด เขียนไว้พร้อมเลยนะ
อ่าสามสิบท่านว่า
สามสิบธันวา
เออวนนี่เลยเก้าหกห้าล่างสิบเจ็ด
ใส่ เก้าหกห้า
แหม่ถึงตัว
เปิด
อันนี้เราเขียน
อันนี้บอกเก้าหกห้างวดวันที่สามสิบ
เออ เออเรา
เราเขียนตั้งแต่วันที่สิบหกคนนี้นี่ครับ
ออก โอ้เราเขียนได้แล้ว
เออ
สิบหกธันวาเราเขียนเนี่ย
ล่างเขียน
สี่หกห้าเก้านี่
เออล่างสิบเจ็ด
หกเก้าห้า
เปิด
นี่งวดนี่เพิ่นบอก
มานี่งวดงวดนี้ดิ
ว่าวันนี้บอกหกหนึ่งสี่นี่บอก
เออนี่ละกับแปดแปดเนียนแล้วนี่ละ
นี่บ่
อันอันนี้อีกอาจารย์หนึงมันว่านี่ อาจารย์สีนี่เนี่ย
เนี่ย อันนี้เห็นบ่ที่ที่เรา
เออนี่ละเขาตะคัน
ของพ่อขานเราเนี่ย
เออ
ขานตัว
โอ้ อันนี้คือเลขเลขได้เลขสามตัวหกหนึ่งสี่นี่
เออ
เอาหกหนึ่งสี่กับ
คือ คือเล่นเล่นเล่นหัวประตูไปเลย
เออ
โอ้ เลขมันก็ว่าไรเนาะ
ห้า ศูนย์สาม บาทที่ซ้ำลงสูตร
โอ้หาลื่นลืมเขียนใส่หาศูนย์สามนี่
เอาเขียนให้เขาแล้วฮะสามอ่ะอีบ้านนั่นนั่น
บอนี่แม่
เออหกหนึ่งสี่นี่ถือว่า เออโอ้มันตรงก็เรียกอาจารย์ใครแท้เนาะว่าสั่น
โอ้
เออ
นี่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 
แต่ว่าศูนย์สามแน่นอนแปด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 ศูนย์สามแน่นอน
ศูนย์สามแน่นอน กันเอาไว้คือแปดแปด
แปดแปดแต่ว่าเดี๋ยวนี้เรียกล่างว่ามัน อันนี้เรียกผสมสีแล้วนี่
ครับ
เรียกล่างว่ามัน เก้าสอง
เก้าสองเก้าสองเก้าสองบ้านเขียน
คิดว่า บ่เขียน
บ่เขียน
บ่เขียนบ่เขียน
ฟังเอาจำเอารถ
จำเอาแต่ว่าตัวนี้เป็นพิเศษนี่
โอ้
กันเป่ามันจะเป่านี่
โอ้
กันบ่สามสามดิ
ครับ
เออ
ยังยังมีวงเล็บจังน้อยสามสาม
บ่บ่ขันขันแปดแปดกับสามสามมันคือกันนะ
โอ้ขั้นแปดแปดมากๆสิอาจจะเป็นสามสาม
เอาจะเป็นสามสาม
โอ้เป็นไปได้คือกันเนาะ
เออ คือ เดี๋ยวนี้นั่น
ครับ
คิดว่าเก้าสอง
ล่างเต็มเต็ม
ล่างเต็มเต็ม
เอาฟังเอาไว้พี่น้องบ้านนี้
ขันอันทุ่มนี่บ่มาที่
ขันส้มหนีบ่มาครับ
ไอ้นกเออ
ขันส้มหนีบ่มา
ขันตรงนี้มากคือตัวนั่นเลยทันที
ครับผม ทันทีเก้าสองเป๊ะ
ถ้าเก้าสองเป๊ะ
ครับเอา
บ้านนี้สิดังโพดบ่พัน
ดังเดี๋ยว
เบิ่งบ่ออก
อันนี้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องผมให้มาติดตามเลขตั้มสันนี่
อะโทกอะไร
ครับ
โอ้ยคือจังกำแต่นี่สันดอก
นั่นหลักกระสู้ไว้ให้พี่น้องเพิ่นเบิง
โอ
ครับ
้
ทิศน้ำมาตามมานี่นี่นะ
อันนี้เรียกอาจารย์ใครเล่า
บ่
นี่เรียกอาจารย์เขาแล้วไงสิ
โอ้มันตรงกันกับของเลขของพ่อ
เอาอันเอามาเขียนก่อนเล่า
ครับ
หก หนึ่งสี่ บ่ต้องพูดมากประสันศูนย์สามแปดแปด
โอ้
เอาเขียนลงที่
คือ
มาก่อนเล่าบ้านนี้เจ้ามาเข้าแล้วคอยว่าขอเล่าวางสิ
อันนี้อันนี้ <laughs> อันนี้ อันนี้งวด
บ่ได้ เพราะว่าเนี่ย
อะ งวดงวดที่อะไรงวดที่สามเป็นบ่ครับนี่ที่ให้มานี่
นี่ละ คิดว่า มันมันต้องแมน
อืม พอเขา
คันบ่หาศูนย์ดิ
อืม
เนี่ยปัญหามันจะอยู่นี่
อืม
บ้านนี้ก็เลย บ้ามันแมนบ่หรอวะตักเลยเขียนห้าศูนย์สาม
ครับ
แปดแปด
เก้าสอง
เก้าสอง
ครับจำเอา ไปพิจารณาเบิ้ง
อืม อันหกสองนั่นกับพิจารณาเบิ้ง
ครับ
กันบ่บ่มันเลขตัวเดียวกัน
ครับแมน
เออ
มันปีนกันเนี่ย
มันปิ้นกันได้ตัว
ครับ <laughs> เอาพิจารณาเบิ้งมาเนาะแบบนี้เนาะ
ละละ พิจารณาเบิ้ง
เออ
อันนี้คือเลขอาจารย์ใครเล่าเล่าให้สิบสี่
อืม
เอากันสิบสี่มันก็คือของผมมาตัวอาจารย์มาสั่นเพราะว่าเล่าให้เก้าหนึ่งสี่
ครับ
เฮ้าให้ หกหนึ่งสี่
อืมหกกับเก้าอันเดียวกัน
อันเดียวกัน
ครับ
มันมันปีนได้
ครับมันเปลี่ยนไป
เออบาทนี่ก็ ศูนย์สาม
ครับ
ออกจากศูนย์สามแล้วก็เอา เปลี่ยนแปลงเลขพิเศษนี่
อืม
จักแม่นนี่หยังบอกมันมาเบาอยู่หัน
อื
เออว่าสั่น
ม
บาทนี่ก็อันนี้ที่ผ่านมาดอกทุกเนี่ยบ่ต้องพูดถึง
ครับผมเขาเขา
สิ่งที่ผ่านคือผ่านไป
ครับบาดนี้เอาเน้นๆตัวนี้
<coughs> คิดว่า ส่งแมน
ครับ
นก
ครับ
เอ่ออาวาน
ครับ
คิดว่าส่งแมน
อืมอืม
เออ บักสินก็จังว่ามัน ไอ้นั่นไปหาบ้านนั้นจังไปอีนึงมานี่
อืม
อ่า
มานำเลขคือกัน
มานำเล็ก
ไผบอกไผอยากว่าเป็นคนดังเนาะโอ้
แต่ว่าเมื่ออาจารย์ไข่บ่อยู่เมื่ออาจารย์ไข่บ่อยู่เด้
<laughs>
เออเมื่ออาจารย์ไข่บ่อยู่ เอาเลขพ่อนี่ไปปล่อยไปซื้อ
ครับ
ห้าศูนย์สาม
พอเลี้ยงถือเลี้ยงงวดมาแล้วติ
ไอ้บอย
ถือกว่านี่ บ่อัน
บ่บ่บ่หูจักเพราะว่าเราบ่อยู่
โอ
แต่ว่าเลขอาจารย์ไก่มันสิบสี่เด้อล่ะเอ้ยวางสีบอกอยู่บ่มันบ่บอกเด้
้ ครับผม ครับ ครับอ๋อ
มันจะลงถ้ามันถือถ้ามันเข้า มาสร้างนี้
ครับสร้าง
คือเฮาบ่
ครับสร้างซะกัน
บ่บ่จังวนเลยกิจินหยัง
ครับ
มาสร้างนี้วางทีนะ คิดว่าแปดแปดกันเป่าคิดว่าเลขเจ้านี่เป่า
ครับ
จังได้ก็เป่าแน่นอน
อืม
อืมคันบ่สามสามกับแปดแปด
เลขเลขเป่า
เอ๊ะ อืม
ครับเอาสิบอกพี่น้องเอาไว้ติดตามรับชมพิจารณาซอยกัน
นั่นละ
เป็นแนวทาง แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องเด้อ
ที่ การปฏิบัติ
เอาเอาแค่นี้ครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง
เออ เออห้าศูนย์สาม แปดแปดสามสาม เฮ็ดไป
ครับผมครับ ขอบคุณครับ
อืม